สวัสดีครับพบกับช่องอะไรนาง แม่จันทิพย์แม่จ่อยนะครับ นี่เรามาตอนแรงๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อืม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับนี่ อ่ะสวัสดีแม่แม่ก็เลยลูกเร็ว สวัสดีครับแม่ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม เฮ้ย จะหันดากมายังไม่เพื่อจะเตะพ่อใช่ไหม
แล้วพอมันขูด แล้วพอมันยาวมันก็เลยขูดหนู
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
อะไรเหรอ
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม
มัน
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ด้วยนะครับ นั่นหันดากมาขี่ตัวนี้ไหม โอ้ยเนาะ
ครับ
ครับ
มามาอะไรครับ
หืม
มาอะไรครับ
พ่อกำลังไลฟ์สดคุยกับแม่แม่ เอฟ ซี
แล้วพ่อทำอะไร อีก
หืม
พ่อจะทำอะไรอยู่
พ่อก็จะไลฟ์เสร็จก็พ่อจะไปซื้ออ่ากับข้าวให้พ่อให้ปู่กิน
ที่ไหน
ฮะ สวัสดีครับพี่ศาสินาครับสวัสดีครอบครัวนักเลงขาหลังสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเตะแล้วนะครับพี่ศาสินา ตอนนี้เริ่มจะเป็นเอ่อเอ๊ะนี่ครับไม่เตะแต่โยน น้อย นั่นนะครับหนักกว่าเตะครับคือโยนหินนี่แหละครับโยนทรายนี่แหละครับ
หนูใช้มือมันก็เลยมีมีแผล นี่เจ๊ตัวดีตัวดีแล้ว
สวัสดีด้วยครับเด้อสวัสดีนะครับ โอ้โห ขี้มือตะกี้ขี้อีกแล้ว
หนูไม่ได้ทานสักหน่อยไม่ได้ขูด ขูดก็ตอน ไม่ได้ขูด
น้อย
ตรงนี้อยู่ดีๆเอาไป
ขี่มันสุดแล้วค่อยย่างค่อยหันมาทางกระไดดอกเว้ย นะนั่นนะ เอาละครับขยี้ครับขยี้ เสียออกไหมออกไหม โอ้ นั่นเหยียบขี่เจ้าของ อืม หลุด โอ้โห สิ่งที่แม่แม่ เอฟ ซี ครับ สิ่งที่จอยเขาให้แม่แม่ เอฟ ซี ครับ เป็นไงครับ นี่ สวัสดีครับพี่อินดี้ช็อปนะครับผม นั่น จอยนี้ท่าโหล จอยนั่งท่าโหลได้ให้ดูด้วยจ้าจะนั่ง อะไรนั่งแล้วเหรอละเร็ว อ่ะนั่งก่อนเร็วนั่งก่อนเร็ว นั่งก่อนเร็วหามเร็ว ในเวลาเร็ว อ่ะนั่งเร็ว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  อ่ะนั่งก่อนละเนาะอ่ะนั่งก่อนนั่งจังไดเนาะ เอาสินั่งอยู่ไดเนาะเอา
ไม่ได้ทำให้ตัวหาย
อ่ะนั่งก่อนเร็วนั่งนั่งให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยเร็ว โย น้อย
หนู หนูขี่ผู้ใดวะ หนูขี่ผู้ใดวะ
อย่าคิดใกล้ถ้าไม่ใจพอนะฮะ นี่ นี่กดแล้วครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อจอยนะครับ ถึงผมจะไม่สูง แต่ผมก็เตี้ยนะครับ สวัสดีครับพี่ปลายทางรักนะครับผม โอ้โหเหยียบขี้ไหลเลยนั่นน่ะ
พ่อ
สวัสดีครับพี่เบิร์ด เมียคุมและสวัสดีแสบจอยกับแม่จันทิพย์สุดสวยสวัสดีครับพี่อ้วนนะครับผม
เอ๊ะ
ไปไปนะคำนับแล้วสวัสดีครับ อ่าจอยคำนับแล้วครับ สวัสดีครับ อ่า น้อย อะเด้ น้อย
แม่เก็บขยะ
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยไม่มีปัญหาดอก
หำ
ผมมีสภาพไปพุ่นดอก
เบาบาป
น้อย เอ๊ หมอนี่ไหม
อันนี้มันแฝด
สวัสดีครับพี่เออพี่หมีครับผมโอ้ยนี่แหละโบเตะหนักกว่าโบเตะก็คือนี่แหละครับโยนหินโยนดินใส่นี่แหละ อู้ คนนี้ก็จะ สวัสดีครับพี่ธนวัลนะครับผม อ่ะนั่งลงแล้วเออเออนั่งลงแล้วเออเออไม่นั่งซ้ำ ผมไม่นั่งหรอกพ่อ ทำอะไรก็น่ารักจ่อยก็คนมันหลงรักแล้วนี่อารักอาจ่อยอะขอบคุณครับ ขอบคุณ จ่อยขวาขอบคุณนะครับ
บอกผู้หนึ่งไหวผู้หนึ่งไหว
โอ้โหตาหูตา บุช
มา ลง มาลง มาลง นั่งยาขาหลังอ่ะ
ผมไม่นั่งหรอกผมนั่งบ่อยแล้ว นี่ สายเสกก็มาครับมาครับพี่หมี หนักกว่าเตะขาหลังสิครับเนี่ย โอ้ตาเหลือกตาเหลือก ว้าวบุชาปะละปั๊ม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 ปะรัมปั๊มปั๊มปะรัมปั๊มปั๊มปะรัมปั๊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 ม ปั๊ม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  ไปชิตะ กินข้าวครับ โอเคกินข้าว โอ้ย
นะ
บอกก็ไม่ค่อยถอกเลย ว่าวผิดผิดถูกถูกครับผม มือพี่สั่นหรือว่ากล้องมันสั่น ไม่ได้ถอนมั้ง เราจะเลิกให้ได้กาแฟ ผมจะไม่กินอีกต่อไป สวัสดีด้วยครับเด้อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับผมทั้งสองช่องเลยนะฮะทั้งแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะครับพลายบุญหลายจ่อยนะครับผม อิ่มแล้ว ให้เลยให้แม่เขาก่อน แห่งไงแห่งตะบอยาก เย้ย
แอะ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  แอะ
น้อย
โอ้หมื่น หมื่น
อะไรหมื่นพัน
ไม่เห็นหมื่น
หมื่น หมื่นคืออะไรหมื่น
ลื่น
โอ้ลื่นโอ้หมื่นพอนะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ป้าไอ้น้องสุขูสุคนด้วยครับเด้อ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาเรามาเจอกันตอนเย็นนะครับ เอาแบบเชิงเขาเขาขายออนไลน์นะ วันนี้เรามาเจอกันตอนเย็นนะครับ สายเสกมาหนักเลยครับพี่หมี เออ โอ้โห นี่ อือหือ แม่งมีพร้อม
พี่ฟอร์ม
พอแล้วพอแล้วมันแฉะ สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีนะครับ
ยังหนาฉันคือเก่า
พอแล้วมันหลินแล้วนะพอแล้วพอแล้ว อะไรมันหลินแล้ว
นั่งลงนั่ง นั่ง นั่งลงนั่งลง
นี่นั่งติ
นั่งโซฟาแหม
สั่งให้นั่งติ
เจ้าเขาจะไปนั่งกับเจ้า
สั่งผู้ใดไปสั่งสั่งแบบจ่อย นั่งให้แม่อยู่ติ
เอาเลยเอาเลยไปนั่งนะ
นั่นละ เอาเร็วๆเข้ามาเลย จ่อยบอกสิเว้ายากเหมือนพ่อถึงได้โดนเมียคุมไงอีอีโอ้ยผมบ่เว้ายากเด้อครับเด้อ ผมบ่เว้ายากเด้อพี่อ้วน เดี๋ยวเดี๋ยวพายางแล้วเดี๋ยว พาไปขัดโตกัน
เมื่อกี้เพิ่งขี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ขี้อีกแล้ว
ถึงผมขี้ผมก็ขี้จริงๆนะครับ ต่อไปจอยจะโดนนาโน คุมแบบพ่อเบิร์ดครับ อืม ประมาณนั้นครับผม ชีตา เฮ้
มาโดนเป้า
อะปะลัมปัมปัมเนอะ ปัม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 ปะลัมปัมปัม
รูด
อ้ายสกปรก
เลยมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ โอ้ค่ะ อาบน้ำแล้วก็ไปถูแม่ค่ะ ว้าย คุณค่ะเบิ้ง โอ้โห
ด้านด้านกับหลายด้านทำครับว่าตรวจยังตรวจตัวโควิดเนาะ
โอ๊ย
ได้อะไร
ตัวเต็มเต็ม
เจอน้ำแล้วดีดเลยใช่ค่ะ เจอน้ำแล้วดีดเลย ดื้อค่ะค่ะพุ่นนะ ดูแม่อีแม่คอย คอยระวัง งานลุกบ่ขึ้นนะสิเจ้าค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าแม่นางอยู่คนเดียวนี่ ก็จะให้เรียนหนังสือ แต่ถ้าถ้าเกิดว่า อ่า มีพ่ออยู่ด้วยก็ปล่อยเล่นนี้ค่ะ ทุกวันเนาะ ถ้าเราไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่บ้านตลอดก็จะน้องก็จะได้เล่นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเออพ่อกับแม่มีธุระเอ่ออยู่มั่งไม่อยู่มั่งน้องก็จะได้เรียนหนังสือค่ะ เพราะบางทีคุณตาก็ดูแลไม่ไหว เฮ้ย เสียงหมาลูก สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่นางหน่อยนะคะ โอ้ยค่ะอีแม่เฮาค่ะนะ อืม แม่กับลูกเป็นเสาซึ่งกันและกัน ถูจนจอยเซอีแม่ ถูลูกชายจนลูกชายย่างเซแหล่ๆโอ้โฮถูอย่างแรงค่ะ สวัสดีนางเพื่อนรัก สวัสดีเช่นกันค่ะอ้วน สวัสดีนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นางหน่อยนะคะ อืม โอ้โห เบิ่งขึ้นนะ ดูค่ะ ร้อนไหม ร้อนจ้ะ แต่ก็ยังดีที่วันนี้ลมโกรกค่ะ วันนี้ร้อนอยู่ แต่ก็ยังดีที่มีลมโกรก อากาศดีบอยามแลงก็เนี่ยค่ะ แดดเริ่ม เริ่มตกแล้ว เริ่มโอเคแล้วค่ะ เนาะ ก็ยังดีอยู่ เพราะว่า อ่า ช่วงบ่ายๆนั้นแดดแรงค่ะ แต่ก็ยัง ยังพอมีเขาเรียกอะไร ยังพอมีลมโกรกอยู่เรื่อยๆค่ะ คุณนะ คุณนะ หันดากถูกันแม่กับลูก โอ้โห สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ อืม ฮะเอ๋ หนึ่งค่ะ เอาเป็นตาสั่ง นี่ แดดมึงค่ะ แดด แดดมัน ไอ้เขาเรียกหยังเกาะ โอ้ มันไม่ชัดเลย แดดจ้า เดี๋ยวแม่นางขออนุญาตหามุมก่อน ดูดูดูคุณแม่เรา ดูดูค่ะ ดูคุณแม่เรานั่งแล้ว อีแม่นั่งแล้วค่ะ โอ้ย นั่งแล้ว นั่งแล้ว อีแม่เขานั่งแล้ว โอ้โห นานๆจะได้เห็นภาพนี้นะคะ อันนี้แม่นางอาบน้ำให้นะนี่ โอ้ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะได้เห็นแม่เรานั่ง อื้อหือ ถูตัวขนาดนี้ คุณนะขออนุญาต ขออนุญาตหันทางนี้ค่ะ จะได้แคปภาพเก็บไว้ โอ้ย คิดดิ้นดีดถึกหนาแม่ อือหือค่ะ ชัดมาเนาะเนาะ โอ้แม่เขาเก๊กให้พร้อม นั่นนะ โอ้โห ว้า สุดยอดค่ะ ธรรมดาถูก็จะบอบอบอดังค่ะนี่ค่ะ วันนี้แม่นางอาบน้ำให้ วันนี้แม่นางอาบน้ำให้ นั่งถูเลย โอ้โห เป็นภาพที่ หาดูค่อนข้างยากค่ะ สำหรับคุณแม่เรา สำหรับอีแม่จันทิพย์นะคะ หาดูค่อนข้างยากค่ะ น้าระวังค่ะหลังแม่จันทิพย์นะ <laughs> ถูลูกคนหวยล่ะ โอ้โอ้โอ้งานหน่อย อืม โอ้ยมืน นี่ อืม อื้อหือ โอ้ยเต็มหัวอีแม่ เล่นอยู่ผู้เดียวหักเต็มหัวแม่เลย สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนเย็นๆก็จะผ่อนคลายประมาณนี้ค่ะ วันนี้พ่อกับแม่ต้องทำธุระต่ออีกเนาะ ก็เลยไม่ได้พาทัวร์นะคะ ธรรมดาก็วางแผนกันไว้ว่าจะพาทัวร์ คนนะ อื้อหือ อื้อหือ อืม อือหือ <laughs> ขี้ร้ายค่ะค่ะลูกชาย เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปธุระก็ได้เรียนต่อแล้วค่ะ อันนี้ก็ให้เล่นไปก่อน สบายสบาย อือหือ คนค่ะ โอ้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  ถูลูกจนลูกเซ ผมมักแม่เด้อครับ แม่คือถูผมแห้งเถอะครับ <laughs> เอ้ย คนนะ เสียงมาแล้วค่ะ <laughs> เสียงมาแล้ว ขี้ร้ายข้างนั้นนะเบิ่งท่านางขี้ร้ายขี้ร้ายเบิ่งผุนขาฟาดกกเสาไว้ว้าย เพื่อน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 คะเอาโทรศัพท์แม่มาให้หน่อยเครื่องสีชมพูน่ะ ไม่จะแชร์ ยังไม่ได้แชร์เลยเมื่อกี้ลืมแชร์ เพราะว่าให้พ่อเบิร์ด พ่อเบิร์ดเปิด ไม่ได้แชร์ลืมแชร์เดี๋ยวแม่แชร์ให้แป๊บหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ปัง โดนนี้พอดีเลย เอฟ ปัง โดนกันเต็ม แกคนนี้อะไรเลือดเลือดที่แล้วตรงนี้เลือด มันไม่เก่ง
อ้าว <laughs> เอ๊ะ จะสร้างค่ะลูกสร้างมา
ไม่โดนแล้วโดนกดสติ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย
สลบ ตุ้มตุ้มตุ้ม เป็นไงล่ะขอนอนพักหน่อย ต้นตบเลยตุ้มตุ้มตุ้ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาแล้วคิดดื้อสวัสดีค่ะ คุณนวมินทร์คิดดื้อมาแล้วครับ อย่าลืมอ่า อย่าลืมย้อนดูอย่าอย่าลืมย้อนดูไลฟ์นี้นะคะ อยากบอกว่าไลฟ์นี้มีภาพที่แบบหาดูยากด้วย มีภาพที่หาดูยากด้วย แม่เราแบบ นานๆน่ะแม่จะทำ
แม่ครับ
ครับ
ทำไมสาวเป็นแบบนี้
เป็นแบบไหน ช่วงนี้เหมือนจะเมื่อยนั่งบ่อย <laughs> ช่วงนี้เหมือนจะเมื่อยนั่งบ่อย อุ้ย คุณน่ะ เห็นบ่ค่ะ ดีค่ะ ช่วงนี้เหมือนจะเมื่อยนั่งบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอน อยู่ไม่นิ่งเลย ร่างกายต้องการประทับเราจ่อยประมาณนั้นค่ะ แป๊บเดียว น้องฟอร์มกับพี่ปุยฝ้ายก็จะขี่คอจ่อยได้แล้ว <laughs> ไม่ขี่ พี่ๆไม่กล้าขี่ค่ะ บอกว่าน้องตัวเล็กสงสารน้อง ให้ขี่อยู่ไม่ขี่ไม่กล้าขี่บอกแม่ครับหนูไม่กล้าขี่หรอกครับน้องตัวเล็กผมสงสารน้องครับ <laughs>
ขอถ่ายรูปสร้างได้บ่ครับผม
ถ่ายได้ค่ะ ค่ะ ดุดหน้าดุดหลังค่ะบ่ฮู้จักอยู่ซื่อๆค่ะ ถ้าอยู่เฉยๆไม่ใช่ลูกชายเรานะคะ
มาสมาเป็นมา มาเป็นมา มา มา มาเป็นมา มา มา มาเดี๋ยวเป็นมา มาอ่ะบุญสุบุญฮู้ ขอบคุณครับ ครับผมครับครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับ ครับ
น่ารักมากค่ะ ลองน้องตัวกันนี้ก่อนเนาะ ใช่ค่ะ พี่ฟอร์มจะอารมณ์ประมาณนี้เลย ขนาดเมื่อวานควานเขียวบังคับให้ขึ้นยังไม่ขึ้นเลยค่ะ บอกไม่เอาไม่ขึ้น ต่อไปนะต้องย่านนาโนเหมือนพี่เบิร์ด ไม่รู้ว่ารอดู รอดูจ้ะ ขอบคุณค่ะ อืมเหมือนค่ะ พออันนี้บ่ให้ใบผูกไว้บ่บ่อยู่แล้ว เดี๋ยวพ่อกับแม่จะต้องไปหาซื้อกับข้าวกันค่ะ เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ <coughs> นาโนน้อยโอเคจ้า เดี๋ยวยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อกับข้าวก่อนเนาะ ถ้าเกิดยังไงอะไรก็อย่าลืมติดตามคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะปล่อยคลิปให้ได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวพายไหลจ่อยอ่าคุณแม่จันทิพย์เรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ